เรื่อยๆมาเรียงเรียง นกบินเฉียงไปทั้งหมู่ ตัวเดียวมาพลัดคู่ เงียบเหงาอยู่แต่เดียวดาย นกเขาโก่งคอขัน จับคู่กันขันจนสาย ลมพัดเยียบเย็นกาย ฉันไม่วายคิดถึงเธอ อีกรอบค่ะ ทีนี้เอาเร็วขึ้นนะ เรื่อยๆมาเรียงเรียง นกบินเฉียงไปทั้งหมู่ ตัวเดียวมาพลัดคู่ เงียบเหงาอยู่แต่เดียวดาย นกเขาโก่งคอขัน จับคู่กันขันจนสาย ลมพัดเยียบเย็นกาย ฉันไม่วายคิดถึงเธอ อีกรอบค่ะ เร็ว One two three เรื่อยๆมาเรียงเรียง นกบินเฉียงไปทั้งหมู่ ตัวเดียวมาพัดคู่ เงียบเหงาอยู่แต่เดียวดาย นกเขาโก่งคอขัน จับคู่กันขันจนสาย ลมพัดเยียบเย็นกาย ฉันไม่วายคิดถึงเธอ เรื่อยๆมาเรียงเรียง นกบินเฉียงไปทั้งหมู่ ตัวเดียวมาพลัดคู่ เงียบเหงาอยู่แต่เดียวดาย นกเขาโก่งคอขัน จับคู่กันขันจนสาย ลมพัดเยียบเย็นกาย ฉันไม่วายคิดถึงเธอ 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 โอเค ปรบมือตัวเองหน่อยค่ะ